nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เราสนใจกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเทพเจ้าองค์หนึ่งที่เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยกันดีมากๆ โดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงตรุษจีนเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าท่านมาแรงจริงๆนะคะ กลายเป็นเทพเจ้าที่แบบยอดนิยมอันดับต้นๆเลย ที่ทุกคนจะต้องไปไหว้หรือบางทีก็มีรูปท่านติดตัวติดบ้านหรือแม้แต่เป็นวอลเปเปอร์มือถือกันเลยทีเดียวใช่แล้วค่ะเรากำลังพูดถึงไฉ่ซิ้งเอี้ย เทพเจ้าแห่งโชคลาภและความมั่งคั่งนั่นเองค่ะ แต่มันมีเอ่อ มีมุมที่น่าสนใจซ่อนอยู่นิดนึงนะคะ คือทั้งๆที่ท่านดังมากขนาดนี้เนี่ย ข้อมูลหลาย ๆ แหล่งกลับบอกว่าท่านเป็นเทพที่เอ่อเพิ่งจะเกิดขึ้นมาทีหลัง ใช่ค่ะเกิดทีหลังเทพเจ้าจีนโบราณองค์อื่น ๆ ด้วยซ้ำไป เอ๊ะทำไมเทพที่เหมือนจะมาทีหลังถึงดังแซงหน้ารุ่นพี่ไปได้ขนาดนั้น วันนี้เราจะมาลองหาคำตอบกันค่ะว่าท่านคือใครกันแน่ และทำไมถึงกลายเป็นไอคอนด้านความร่ำรวยที่ทรงอิทธิพลขนาดนี้ไปได้
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวของไฉ่ซิ้งเอี้ยหรือที่เรียกในภาษาจีนกลางว่า Caishen เนี่ยแหละครับ จากข้อมูลหลากหลายที่เราพอจะรวบรวมมาได้ ทั้งพวกบทความตำนานเก่าๆ หรืองานศึกษาต่างๆนะครับ เพื่อจะทำความเข้าใจตั้งแต่เอ่อจุดเริ่มต้นเลย ความเชื่อที่อาจจะดูซับซ้อนนิดหน่อย ไปจนถึงความหมายที่ซ่อนอยู่ แล้วก็อาจจะมีข้อคิดที่เราเอาไปปรับใช้ได้โดยเฉพาะในยุคนี้ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลาย ๆ ที่เลยครับ มีทั้งบันทึกเก่า ๆ บ้าง งานวิชาการที่เขาวิเคราะห์ปรากฏการณ์นี้โดยตรง รวมถึงเรื่องเล่าต่าง ๆ ที่สืบทอดกันมา เพื่อให้เราพอจะเห็นภาพรวมของเทพองค์นี้ได้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
เยี่ยมเลยค่ะงั้นเราเริ่มจากพื้นฐานที่สุดกันก่อนเลยนะคะ คำว่าไฉ่ซิ้งเอี้ยหรือไฉ่เซ็นไชเซ็นที่เราพูดถึงกันเนี่ย แต่ตรงๆตัวเลยมันคืออะไรเหรอคะ
ครับ คำว่าไฉ่ ในภาษาจีนเนี่ยมันแปลว่าทรัพย์สินหรือสมบัตินะครับ ส่วนคำว่าซิ่งหรือเสิน ก็คือเทวดาหรือเทพเจ้าพอเอามารวมกันไฉ่เสินก็เลยมีความหมายตรงตัวเลยครับว่าเทพเจ้าแห่งทรัพย์สินหรือเทพผู้บันดาลความมั่งคั่งนั่นเองครับผม แต่ว่ามีประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือคำว่าไฉ่หรือทรัพย์สินเนี่ยในยุคโบราณมากๆเลย ความหมายมันอาจจะไม่เหมือนกับที่เราเข้าใจกันตอนนี้นะครับ สมัยก่อนนู้นเลย เวลาพูดถึงไฉ่เขาอาจจะไม่ได้นึกถึงเงินเหรียญเงินกระดาษเป็นหลัก แต่จะหมายถึงเอ่อสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตมากกว่า เช่นข้าวเปลือกผ้าผ่อนหรือของมีค่าจริงๆ อย่างเช่นหยกทองคำอะไรพวกนี้ ส่วนเงินตราเนี่ยมันเพิ่งจะมามีบทบาทสำคัญมากๆจริงๆ ก็ในยุคหลังๆ ที่การค้ามันเฟื่องฟูขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าด้วยเหตุนี้เองครับ ในระบบความเชื่อของจีนโบราณจริง ๆ จังๆ สมัยก่อนเนี่ย จึงแทบจะไม่มีเทพที่ดูแลเรื่องทรัพย์สิน แบบเงินเงินทองทองโดยตรงเลย คือเทพกลุ่มหลักๆ ที่คนสมัยราชวงศ์โจวเขาให้ความสำคัญมากๆ ที่เรียกว่าการเซ่นไหว้ทั้งห้าหรืออู่ซื่อเนี่ยล้วนแต่เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย ความจำเป็นในครัวเรือนทั้งนั้นเลยครับ เช่น เทพประตูบ้าน เทพประตูห้อง เทพเตาไฟ เทพห้องโถงกลาง หรือแม้กระทั่งเทพแห่งทางเดิน มันสะท้อนว่ายุคนั้นคนให้ความสำคัญกับความมั่นคงในชีวิตประจำวันจริง ๆ มากกว่าเรื่องการสะสมความร่ำรวยที่เป็นตัวเงินนะครับ ยังไม่มีตำแหน่งสำหรับเทพแห่งเงินโดยเฉพาะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการเกิดขึ้นของเทพแห่งทรัพย์สินหรือไฉ่ซิ้งเอี้ยเนี่ย มันผูกพันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมแล้วก็เศรษฐกิจโดยตรงเลยสิคะ พอสังคมเริ่มเปลี่ยนจากเกษตรเป็นหลักมาเป็นการค้าขายมากขึ้น เงินทองเริ่มสำคัญพ่อค้าเริ่มมีบทบาท ความต้องการที่พึ่งทางใจด้านนี้ก็เลยตามมาใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นกระบวนการที่แบบค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ปุบปับ หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดที่พอจะบ่งชี้ถึงการบูชาเทพแห่งทรัพย์สินแบบเฉพาะเจาะจงเนี่ย มักจะอ้างอิงไปถึงยุคราชวงศ์ซ่งครับ ประมาณศตวรรษที่ สิบ ถึง สิบสาม มันมีบันทึกจากยุคนั้นที่พูดถึงการซื้อขายเอ่อรูปประตูทรัพย์สิน หรือรูปม้ามงคลของเทพทรัพย์สิน ในช่วงเทศกาลตรุษจีน อันนี้ก็แสดงว่าแนวคิดเรื่องเทพด้านนี้น่าจะเริ่มแพร่หลายแล้วในตอนนั้น แล้วก็ยิ่งได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆในสมัยราชวงศ์หมิงและก็ชิงต่อมาครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับเอ่อแม้กระทั่งในยุคสาธารณรัฐจีนช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่ความเชื่อเรื่องเทพเจ้าโบราณหลาย ๆ องค์อย่างเทพเตา เทพประตู เริ่มจะเสื่อมความนิยมลงไปบ้าง เพราะว่าวิทยาศาสตร์เข้ามามีบทบาทมากขึ้นอะไรแบบนั้น แต่ความเชื่อเรื่องเทพแห่งทรัพย์สินกลับสวนกระแสเลยครับ ได้รับความนิยมพุ่งสูงขึ้นไปอีกจนกลายเป็นเทพที่เรียกว่ามาทีหลังแต่ดังกว่าอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้เลยครับ
อืมแถมที่มาก็ดูจะหลากหลายมากๆเลยนะคะ มีข้อมูลบางแหล่งบอกว่าอาจจะเป็นคนนั้นคนนี้ บ้างก็ว่าเชื่อมโยงกับกลุ่มพ่อค้าชาวมุสลิมบนเส้นทางสายไหม บางก็ว่าเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์หรือในตำนานต่างๆ แสดงว่าไฉ่ซิ้งเอี้ยนี่ไม่ใช่แบบตัวละครเดียวโดดๆสินะคะ แต่เหมือนเป็นตำแหน่งหรือเป็น concept มากกว่า
ใช่ครับ ใช่เลย ความหลากหลายตรงนี้แหละครับ ที่มันบอกเราว่าไฉ่ซิ้งเอี้ยเนี่ยไม่ใช่บุคคลในประวัติศาสตร์คนใดคนหนึ่งที่แบบตายตัวเป๊ะๆแต่เป็นเหมือนตำแหน่งหรือบทบาทที่ใครก็ตามที่มีคุณสมบัติเด่นๆ ด้านความมั่งคั่ง แล้วก็ต้องพ่วงด้วยคุณธรรมเลยนะ ก็สามารถถูกยกย่องให้เป็นตัวแทนของเทพองค์นี้ได้ ในแต่ละท้องถิ่นหรือแต่ละยุคสมัยไปครับ มีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ คือมีความเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะเอ่อวิวัฒนาการมาจากเทพแห่งทางเดิน หรือสิงเสิน หิงเฉิน หนึ่งในห้าเทพสำคัญโบราณที่ว่าไปเมื่อกี้ คือเดิมทีเนี่ยคนบูชาเทพองค์เนี้ยเพื่อขอความปลอดภัยในการเดินทาง
ค่ะ
ซึ่งคนที่เดินทางบ่อยๆ ในสมัยก่อนหลักๆ ก็คือพ่อค้าวานิชนี่แหละครับ พอนานวันเข้าพ่อค้าก็เริ่มอธิษฐานขอเรื่องความสำเร็จทางการค้าด้วย ขอให้ค้าขายได้กำไรดีอะไรแบบนี้เพิ่มเติมเข้าไป จนในที่สุดกลายเป็นว่าวัตถุประสงค์เรื่องเงินเงินทองทองมันกลายเป็นเรื่องหลักไปเลย บทบาทเดิมเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางก็ค่อยๆเลือนไป แล้วก็กลายเป็นเทพแห่งทรัพย์สินเข้ามาแทนที่ไปเลยครับ
โอ้เป็นวิวัฒนาการที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ แล้วพอท่านเป็นเหมือนตำแหน่งหรือบทบาทแบบนี้เอง ก็เลยเป็นคำตอบของคำถามที่ว่า เอ๊ะทำไมเวลาเราเห็นรูปปั้นหรือรูปวาดของไฉ่ซิ้งเอี้ยตามศาลเจ้าหรือตามที่ต่างๆ หน้าตาท่านถึงไม่ค่อยเหมือนกันเลย
ต้องครับผมเพราะว่าใครก็ตามที่ถูกมองเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวยที่มาพร้อมกับคุณธรรม แล้วก็ได้รับการยอมรับนับถือจากทุกคนมากๆเนี่ย ก็สามารถกลายเป็นไฉ่ซิ้งเอี้ยในความเชื่อของผู้คนได้ ทำให้มีไฉ่ซิ้งเอี้ยหลายองค์หลายปางต่างกันไปตามท้องถิ่นตามความเชื่อ ลองนึกภาพนะครับ แม้แต่คนจริง ๆ ที่แบบร่ำรวยมหาศาล อย่างไฉจิงขุนนางยุคซ่งที่ทั้งเก่งทั้งรวยมากๆเลย ก็เคยมีคนบูชาท่านตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เลยนะครับ
โอ้จริงเหรอคะ
ครับ แต่พอภายหลังปรากฏว่าเขาใช้อำนาจในทางที่ไม่ค่อยถูกไม่ควร มีเรื่องคดโกงเข้ามา คนก็เสื่อมศรัทธาไป เลิกบูชาไป อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าแค่รวยอย่างเดียวมันไม่พอ ต้องมีคุณธรรมด้วยถึงจะได้รับการยอมรับในระยะยาว
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ งั้นถ้าจะลองจัดกลุ่มไฉ่ซิ้งเอี้ยที่คนนิยมบูชากันหลักๆเลยเนี่ยค่ะ จะแบ่งได้เป็นกี่สายกี่แบบล่ะคะ
ครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ มักจะแบ่งออกเป็นสองสายหลักๆ เลยครับ คือสายบู บูไฉเสิน กับสายปุ่นหวนไฉเสินครับ
บูกับบุญน่าสนใจจังค่ะ แล้วแต่ละสายนี่เน้นด้านไหน แล้วก็มีใครเป็นตัวแทนเด่นๆตั้งคะ
ครับผม สายบูหรืออู่ไฉเซินเนี่ยจะเน้นไปทางเรื่องอำนาจ บารมี การคุ้มครองป้องกันทรัพย์สิน ปกป้องภัยอันตรายต่างๆ รวมถึงเรื่องการบริหารจัดการบริวารด้วยนะครับ คนที่นิยมบูชาสายนี้มักจะเป็นกลุ่มพ่อค้านักธุรกิจใหญ่ๆข้าราชการ ทหารตำรวจ ที่ต้องการพลังในการปกป้อง ควบคุม และก็เอาชนะอุปสรรคต่างๆนะครับ องค์ที่เด่นๆดังๆ ก็จะมีอยู่สององค์หลักๆ ครับ องค์แรกคือเจ้ากงหมิงครับ ท่านนี้ถือเป็นเทพองค์สำคัญองค์หนึ่งเลย บางตำนานก็ว่าท่านตาบอด ซึ่งก็มีการตีความไปว่า การที่ท่านมองไม่เห็นทรัพย์สิน เลยแบ่งปันได้อย่างยุติธรรมไม่ลำเอียง
ค่ะ
บางตำนานก็ว่าท่านเป็นนักพรตที่มีฤทธิ์เดชมาก ปราบปรามสิ่งชั่วร้าย มักจะปรากฏกายพร้อมกับเสือดำคู่ใจ ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจในการพิทักษ์ทรัพย์สินครับ ส่วนอีกองค์ที่ดังมากๆเลยก็คือกวนอูครับ วีรบุรุษผู้โด่งดังจากยุคสามก๊ก
ท่านกวนอูนี่เอง
แต่แค่ในฐานะเทพแห่งสงคราม หรือความซื่อสัตย์อย่างเดียวนะครับ แต่ยังได้รับการยกย่องให้เป็นเทพแห่งทรัพย์สินด้วย เพราะคุณธรรมที่เด่นมากๆของท่านก็คือความซื่อสัตย์ความจงรักภักดี และที่สำคัญคือความไม่หวั่นไหวต่อลาภยศเงินทอง มีเรื่องเล่าว่า แม้แต่โจโฉที่พยายามจะซื้อใจท่านด้วยทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลก็ทำไม่สำเร็จ
ค่ะค่ะจำได้
คุณธรรมข้อนี้เองครับ ที่ทำให้คนเชื่อว่าท่านจะช่วยคุ้มครองทรัพย์สินที่หามาได้โดยสุจริต แล้วก็ช่วยป้องกันการคดโกงได้ด้วย
สุดยอดเลยค่ะ แล้วสายบุญล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ครับ ส่วนสายบุญหรือหวนไฉ่ซิ้งเอี้ยเนี่ยจะเน้นไปทางเรื่องสติปัญญา ความคิดสร้างสรรค์ ในการหาทรัพย์ การวางแผนธุรกิจ ความสำเร็จทางการค้าขาย การเจรจาต่อรอง อะไรทำนองนี้ครับ คนที่ทำธุรกิจทั่วไป กิจการเล็ก ๆ หรือผู้ที่ต้องการความราบรื่น ความเจริญก้าวหน้าทางปัญญาในการหาเงิน มักจะนิยมบูชาสายนี้ครับ องค์สำคัญสำคัญก็มีเช่นกันครับ องค์แรกคือปี่กานครับ ท่านเป็นขุนนางตรงฉินมากๆ ในสมัยราชวงศ์ซา เป็นที่รู้จักจากตำนานที่ว่าท่านทูลทัดทานกษัตริย์อย่างตรงไปตรงมา จนถูกกษัตริย์สั่งให้ควักหัวใจออกมาเพื่อพิสูจน์ความภักดี
โหดร้ายมากเลยนะคะ
ครับ แต่ตำนานก็เล่าต่อว่าท่านไม่ตายเพราะว่าได้กินยาวิเศษเข้าไปก่อนแล้ว และการที่ท่านไม่มีหัวใจเนี่ย ก็ถูกตีความไปว่าทำให้ท่านสามารถแจกจ่ายทรัพย์สมบัติได้อย่างยุติธรรม ปราศจากอคติ ไม่รักใครชอบพอใครเป็นพิเศษ ก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสุจริต และความเที่ยงธรรมในการจัดการทรัพย์สินไปครับ อีกองค์หนึ่งที่สำคัญมากคือฟ่านหลีครับ ท่านนี้เป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์จริง ๆ ยุคชุนชิว ท่านเป็นทั้งยอดขุนนางแล้วก็ยอดพ่อค้าเลยครับ ว่ากันว่าเป็นสามีของไซซีหญิงงามล่มเลืองด้วย
อ๋อ ท่านนี้นี่เอง
ครับ หลังจากที่ท่านช่วยกษัตริย์แคว้นเยี่ยวกอบกู้บัลลังก์ได้สำเร็จแล้วเนี่ย ท่านก็ลาออกจากราชการมาทำการค้า จนร่ำรวยมหาศาล ว่ากันว่าถึงสามครั้งสามคราเลยนะครับ แต่ละครั้งที่รวยแล้ว ท่านก็นำทรัพย์สินไปแจกจ่ายช่วยเหลือคนยากจน
โอ้โห สุดยอดเลย
ใช่ครับ ท่านจึงเป็นสัญลักษณ์ของสุดยอดสติปัญญาในการสร้างตัว สร้างธุรกิจ และที่สำคัญมากๆ คือการใช้ทรัพย์อย่างมีคุณธรรม ไม่ตระหนี่ถี่เหนียว รู้จักแบ่งปัน ชื่อเสียงของท่านในฐานะพ่อค้าผู้มั่งคั่ง ที่มีชื่อว่าเถาจูกงเนี่ยยังเป็นที่มาของคำว่าเถ้าแก่ที่เราใช้เรียกเจ้าของกิจการกันในปัจจุบันด้วยนะครับ
โอ้โห แต่ละองค์นี่มีเรื่องราวมีความหมายเบื้องหลังที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ แสดงว่าการเลือกบูชาว่าจะบูหรือบุญก็อาจจะสะท้อนถึงลักษณะธุรกิจ หรือสิ่งที่ผู้บูชาต้องการเน้นเป็นพิเศษด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ โดยรวมแล้วก็อาจจะกล่าวได้ว่า สายบู๊อาจจะดูมีบทบาทที่ครอบคลุมกว่าหน่อย ในแง่ของการปกป้อง ควบคู่ไปกับการหาทรัพย์ แต่สายบุญก็เน้นย้ำเรื่องปัญญา แล้วก็คุณธรรมในการสร้างความมั่งคั่ง ซึ่งก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ
พอฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะคะ มันก็ชวนให้คิดต่อจริงๆค่ะว่าอะไรคือแรงผลักดันที่อยู่ลึกลงไป ที่ทำให้ผู้คนในสังคมจีน สร้างและบูชาเทพเจ้าแห่งทรัพย์สินขึ้นมา ทั้งๆที่วัฒนธรรมดั้งเดิม หรือแนวคิดหลักๆ ดูจะให้ค่ากับเรื่องศีลธรรมมากกว่าเรื่องเงินเงินทองทองเสียอีก
ครับ อันนี้มีนักวิชาการอย่างเช่น คุณหลี่เยอะจงนะครับ ได้วิเคราะห์เอาไว้น่าสนใจมากครับ เขาชี้ให้เห็นเหตุผลสำคัญสำคัญสักสองประการที่พอจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ค่อนข้างดีเลยครับ ประการแรกเลยคือ ความต้องการความร่ำรวย ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้ว ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่า คนเราก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมั่งคั่ง มันมีคำกล่าวจีนโบราณที่สะท้อนเรื่องนี้เยอะแยะเลย เช่น ใต้หล้าล้วนวุ่นวายก็เพื่อผลประโยชน์ หรือนกตายเพราะอาหาร คนตายเพราะทรัพย์สิน อะไรแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับกรอบคิดแบบขงจื้อที่เน้นเรื่องคุณธรรมอี้อ่านว่าอี้เนี่ยให้เหนือกว่าผลประโยชน์ลี่อ่านว่าลี่เนี่ยมันก็ฝังรากลึกมากๆในสังคมจีนทำให้การแสดงออกถึงความต้องการเงินทองแบบตรงๆเปิดเผยมากๆ มันอาจจะกลายเป็นเรื่องน่าอายหรือดูไม่ค่อยเหมาะสมในสายตาคนอื่น
อ๋อ เข้าใจค่ะ เหมือนจะขัดขัดกัน
ใช่ครับ การสร้างและบูชาไฉ่ซิ้งเอี้ยก็เลยกลายเป็นเหมือนทางออกที่สังคมยอมรับอะครับ เป็นช่องทางให้คนสามารถแสดงความปรารถนาในความมั่งคั่งออกมาได้ ผ่านพิธีกรรม ความเชื่อ ผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกขัดแย้งกับค่านิยมเรื่องคุณธรรมที่ถูกปลูกฝังมาเท่าไหร่ มันเป็นทั้งที่พึ่งทางใจ แล้วก็เป็นแรงกระตุ้นให้ขยันทำมาหากินด้วยครับ ส่วนประการที่สองนะครับคือบทบาทในการเป็นแบบอย่างและควบคุมด้านศีลธรรม อันนี้สำคัญมากเลยครับ ในสังคมยุคก่อนที่กฎหมายอาจจะยังไม่เข้มแข็งหรือครอบคลุมเท่าปัจจุบันนี้เนี่ย การค้าขาย การกู้ยืมเงิน หรือกิจกรรมที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ย มันมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดการคดโกง การเอารัดเอาเปรียบกันได้ง่าย กฎหมายอย่างเดียวอาจจะคุมไม่อยู่ คนก็เลยนำเอาความเชื่อเรื่องเทพเจ้าเข้ามาเป็นเครื่องมือควบคุมทางสังคมอีกชั้นหนึ่งด้วยครับ
ค่ะค่ะ
สังเกตไหมครับว่าไฉ่ซิ้งเอี้ยองค์หลักๆที่คนนับถือกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกวดเด่นเรื่องซื่อสัตย์ปีการเด่นเรื่องสุจริตยุติธรรมฟ่านหลีเด่นเรื่องปัญญาและการใช้ทรัพย์อย่างมีคุณธรรม หรือแม้แต่จ้าวกงหมิงที่มีตำนานว่ายุติธรรม ล้วนแต่มีคุณธรรมที่เด่นชัดมากๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเงินการค้าทั้งนั้นเลย การบูชาเทพเหล่านี้ก็เลยไม่ใช่แค่การขอพรให้รวยอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นการตอกย้ำคุณค่าของความซื่อสัตย์ ความยุติธรรม ความไม่โลภ แล้วก็เป็นแบบอย่างให้คนยึดถือปฏิบัติตามในการทำมาหากินด้วย เหมือนเป็นการบอกไกลๆว่า ถ้าอยากให้เทพเจ้าพอใจ อยากให้ท่านประทานพรให้ ก็ต้องทำตัวให้ดี มีคุณธรรมเหมือนท่านด้วยนะ อะไรทำนองนั้นครับ
ชัดเจนเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าการบูชาไฉ่ซิ้งเอี้ยเนี่ยไม่ใช่แค่การขอทางลัดไปสู่ความรวยนะคะ แต่เป็นการยอมรับแล้วก็ยกย่องคุณธรรมเหล่านั้นว่าเป็นเหมือนเงื่อนไข หรือเป็นรากฐานสำคัญของความมั่งคั่งที่แท้จริงและยั่งยืน เป็นความเชื่อที่ว่าถ้าเราประพฤติตัวดี มีคุณธรรมตามแบบท่านแล้วเนี่ย ทรัพย์สินก็จะตามมาเอง แล้วก็จะอยู่กับเราได้นานด้วย ทีนี้เรามองมาถึงยุคของเราๆกันบ้างค่ะ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่วัยทำงาน วัยที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว อายุสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่กำลังเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจในโลกปัจจุบัน เรื่องราวแล้วก็แนวคิดเบื้องหลังของไฉ่ซิ้งเอี้ยเนี่ยจะให้ข้อคิดหรือเป็นประโยชน์อะไรกับเราในยุคนี้ได้บ้างไหมคะ
อ๋อแน่นอนเลยครับผมว่ามีข้อคิดดีๆหลายอย่างเลยที่เราสามารถสกัดออกมาแล้วก็ปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของเราเลยนะครับ อย่างแรกเลยที่ชัดเจนมากคือ คุณธรรมนำไปสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนครับ บทเรียนจากเรื่องราวของไฉ่ซิ้งเอี้ยเนี่ยมันย้ำเตือนเราเสมอว่าความสำเร็จทางการเงินที่มั่นคง และก็ได้รับการยอมรับในระยะยาวจริงๆเนี่ยควรจะมาจากความซื่อสัตย์ความขยันหมั่นเพียรการใช้สติปัญญา ไม่ใช่การฉ้อฉล การเอาเปรียบหรือการหาช่องทางที่ไม่สุจริต เหมือนกรณีของไฉ่ซิ้ง ที่ถึงจะรวยล้นฟ้า แต่สุดท้ายก็เสื่อมไปเพราะขาดคุณธรรม ข้อคิดนี้ผมว่ายังคงเป็นจริงเสมอครับไม่ว่ายุคไหนการสร้างความไว้วางใจและก็ชื่อเสียงที่ดีเนี่ยคือรากฐานสำคัญของความสำเร็จจริงๆ ข้อสองคือการสร้างสมดุลระหว่างผลประโยชน์กับศีลธรรม อันนี้ผมว่าเป็นหัวใจสำคัญเลย การบูชาไฉ่ซิ้งเอี้ยเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจเราว่า การหาเงินเป็นสิ่งจำเป็นนะ แต่ก็ต้องทำอย่างมีขอบเขต มีจริยธรรม และเมื่อมีแล้วก็ต้องรู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วย ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่เพื่อส่วนรวมด้วย อย่างท่านฟ่านหลีที่รวยแล้วก็รู้จักแบ่งปัน มันคือการสร้างคุณค่าที่มันมากกว่าแค่ตัวเงินครับ ข้อ สามศรัทธาเป็นพลังใจ แต่ความสำเร็จอยู่ที่การลงมือทำครับ แม้ว่าการบูชาเทพเจ้าจะเป็นที่พึ่งทางใจที่ดี ช่วยให้เรารู้สึกสงบ มีกำลังใจ แต่วัฒนธรรมจีนเองก็เน้นย้ำเรื่องการพึ่งพาตนเองมากๆ ความขยัน อดทน มีคำกล่าวว่า ฟ้าช่วยผู้ที่ช่วยตนเองก่อน เช่นเต้าโฉฉิน ความเชื่อเป็นส่วนเสริมที่ดีครับ แต่สุดท้ายแล้ว ความรู้ความสามารถ ความพยายามและการลงมือทำของเราเองต่างหาก คือปัจจัยที่จะชี้ขาดความสำเร็จได้ และข้อสุดท้ายที่เชื่อมโยงกันนะครับคือ ปัญญาในการบริหารจัดการทรัพย์สิน หาเก่งอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอ ต้องรู้จักบริหาร รู้จักใช้ รู้จักเก็บ แล้วก็รู้จักต่อยอดทรัพย์สินที่เรามีอยู่ด้วย เหมือนที่ท่านฟ่านหลีไม่ได้เก่งแค่หาเงิน แต่ยังเก่งในการวางแผนและใช้เงินอย่างชาญฉลาดทำให้ความมั่งคั่งมันงอกเงยแล้วก็สร้างประโยชน์ได้จริงๆครับ
ของไฉ่ซิ้งเอี้ยที่ลึกซึ้งกว่าเดิมมากเลยค่ะ จากที่ตอนแรกอาจจะมองว่าเป็นแค่เทพเจ้าแห่งโชคลาภ กลายเป็นว่าท่านเป็นภาพสะท้อนของค่านิยม ความเชื่อ ความต้องการของผู้คนในสังคม ที่มันปรับเปลี่ยนไปตามบริบททางเศรษฐกิจและสังคมในแต่ละยุคสมัยจริง ๆ เป็นแนวคิดที่มีพลวัตไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่เลยนะคะ
ใช่เลยครับ และแก่นแท้ที่สำคัญที่สุด ที่ผมคิดว่าน่าจะยังคงคุณค่าสำหรับเราทุกคน ไม่ว่าเราจะบูชาท่านหรือไม่ตามนะครับ คือการตระหนักถึงคุณธรรมที่เป็นรากฐานของความมั่งคั่งที่แท้จริงและยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์ความยุติธรรม สติปัญญา ความขยัน และที่สำคัญคือการรู้จักพึ่งพาตนเอง ควบคู่ไปกับการใช้ความสำเร็จนั้นอย่างมีความหมาย และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยครับ
ขอบคุณสำหรับบทสรุปที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ลองนำไปขบคิดกันต่อนะคะว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่โอกาสและความท้าทายทางการเงินมันซับซ้อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วมากๆเลย แนวคิดเรื่องความร่ำรวยที่มาพร้อมคุณธรรม อย่างที่เราเห็นในเรื่องราวของไฉ่ซิ้งเอี้ยนั้น มันยังคงสำคัญและปรับใช้ได้จริงในรูปแบบไหนบ้างคะหรือว่ามันมีความท้าทายใหม่ๆ อะไรเกิดขึ้น ในการสร้างสมดุลระหว่างการแสวงหาผลประโยชน์กับหลักการทางศีลธรรมในยุคดิจิทัลแบบนี้ ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ